มาค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการไล่สีตัวอักษรกันค่ะ ขั้นแรกก็ตั้งค่าหน้ากระดาษเลือก1ต่อ1ค่ะ แล้วก็กดแบบพื้นหลังสีดำนะคะ แบบไม่มีพื้นหลัง จากนั้นก็กดไปที่ตัว T ในแถบเครื่องมือค่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปแบบค่ะ แล้วก็กดเลือกสีนะคะ มีสีอักขระแล้วก็สีขอบค่ะ แล้วก็ได้เป็นสีส้มมานะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบฟอนต์ หรือย่อขยายขนาดของตัวอักษรได้ค่ะ แล้วเราขยายรูปให้ชัดขึ้นนะคะ โดยเพิ่ม layer ใหม่1 layer ค่ะ แล้วกดไปที่ตัวสีขาวนะคะ ตรงไหนไม่มีเส้นประเราก็ทำเพิ่มได้ค่ะ โดยกดไปที่ไม้กระทานะคะ แล้วก็นำมาแตะตรงที่ยังไม่มีเส้นประค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการไล่สีกันนะคะ โดยเลือกสีที่ต้องการค่ะ แล้วเปลี่ยนพู่กันนะคะ เป็นพู่กันสำหรับวาดค่ะ แล้วก็ระบายสีลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราอยากที่จะเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ โดยกดเข้าไปที่ตัว T เหมือนเดิมค่ะ กดไปที่ตัว T ค่ะ แล้วกดแก้ไขภาพนะคะ เลือกขนาด เลือกรูปแบบค่ะ อักขระสี เส้นขอบจะเอาสีอะไรตามต้องการเลยค่ะ เลือกตัวอักษรเป็นสีขาว ส่วนสีขอบก็ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเราทำการไล่สีไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลือกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใส